มานี่ก็ได้กินท้องตัว
สิมาเอา
ไปก็บ่ได้หญ้าหกไหล ถางออกให้เขาก่อน แล้วเขาสิมี มันทุกข์มันสิมันก็กินบ่ได้ละบักทั่วก็ได้ ทั่วก็ไม่ทั่วปี หนาวจังน้อยจ้อยจ้อย หญ้ามัน มือเช้าถางมือแรงถางมันก็สิบ่แล้วอยู่บ่
สิมาเอา
หญ้ามัน เช้ามากก็ไปวัดไปว่ามาแล้วก็มาถาง มือแรงมากก็อากาศเย็นแล้วก็มาถาง คนใกล้สิลาสิไปแล้วพี่น้องเตรียมมองปลูกผักปลูกหยังไว้ก้อนบาทนี่นะ
สิมาเอา
หญ้ามันละ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จังซี่ล่ะ คนใกล้สิลาสิไปแล้วพี่น้องเตรียมมองปลูกผักปลูกหยังไว้ก้อนบาทนี่นะ อืมนี่จะเครือบักทั่วเด้นี่พี่น้อง อืมนี่จะเครือบักทั่วเด้นี่พี่น้อง อืมมันไงเป็นหยังหยามันท่วมหัวท่วมเก้าตัวเนี่ย มานี่ก็ได้กินท้องตัว เจ้าของตัดเอาเองจังซี่ละสบาย ถางไปได้มือละเล็กละหน่อย หาไว้เฮ็ดไว้เพื่อฝนเศร้าตกมากก็ได้ปลูกได้ฝังกิน มานี่ก็ได้กินท้องตัว แห้งขึ้น นี่น่ะทั่วปีอะ หกจนบ่มีบ่อนบอก หกหลายหกหลาย เจ้าของตัดเอาเองจังซี่ละสบาย มานี่ก็ได้กินห้องตัว เขาบอกทั่วไม่ได้กินเป็นหน่วยได้ ห้องบักทั่วปีพี่น้องเอ้ยข้าวเครือบ้านน้ำมูนี่ไปสิมาเอาละ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จังซี่ละ หญ้ามันจังหน่อยก็สิได้ปลูกผักปลูกทั่ว เบิดเดือนนี้มันก็ไปละ หญ้ามัน เจ้าของตัดเอาเองจังซี่ละสบาย มันเงี้ยเป็นหยังหญ้ามันท่วมหัวท่วมเก้าตัวเนี่ย เตรียมมองเตรียมที่ พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จังซี่หลายพี่น้องเอ้ยหญ้าน่ะ หกหลาย บ่มีผู้สิตัดให้ ห้องบักทั่วปีพี่น้องเอ้ยข้าวเครือบ้านน้ำมูนี่ไป เขาบอกทั่วมันจะขึ้นเป็นหน่วยได้ ฮอกจนบ่มีบ่อนบอก แห้งขึ้น นี่น่ะทั่วปีอะ เตรียมมองเตรียมที่ น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จังซี่มาเอานี่น่ะนี่จะเครือบักทั่วเด้นี่พี่น้อง เตรียมมองเตรียมที่ น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จังซี่ มือเช้าถางมือแรงถางมันก็สิบ่แล้วอยู่บ่ แห้งขึ้น นี่น่ะทั่วปีอะ เฮ็ดบ่ไหว ท่านบ่ถางง่ายเขาเขาก็ขึ้นบ่ได้ มันทุกข์มันสิมันก็ขึ้นบ่ได้ละบักทั่วก็ได้ ทั่วก็แม่นทั่วปี หนาวจังน้อยจ้อยจ้อยหาไว้เฮ็ดไว้เพื่อฝนเศร้าตกมากก็ได้ปลูกได้ฝังกิน นี่น่ะนี่จะเครือบักทั่วเด้นี่พี่น้อง จังน้อยก็ปลูกผักกาดผักกาดหอมผักสลัดกินตัวเนี่ย ถางไป ได้มือละเล็กละหน่อย ฮอกจนบ่มีบ่อนบอก เขาบอกทั่วมันจะขึ้นเป็นหน่วยได้ เดือนพฤศจิกาออกมานี่ก็เป็นหน่วยแล้ว ฮอกจนบ่มีบ่อนบอก จังหน่อยก็สิได้ปลูกผักปลูกถั่ว เบิดเดือนนี้มันก็ไปละ มือเช้าถางมือแรงถางมันก็สิบ่แล้วอยู่บ่ มือเช้านี่ก็เอาเดือนนี้ มื้อนี้จังหน่อยก็สิได้ปลูกผักปลูกถั่ว เบิดเดือนนี้มันก็ไปละ ห้องทั่วปีพี่น้องเอ้ยข้าวเครือบ้านมูนี่ไป คนใกล้สิล่าสิไปแล้วพี่น้องเตรียมมองปลูกผักปลูกหยังไว้ก้อนบาทนี่นะ มื้อเช้านี่ก็เอาเดือนนี้